มื้อวันนี้ก่อนนอนนี่ครับ ผัดหัวหมูเอ่อนี่คือครั้งแรกที่เมียหมอปลาผัดหัวหมูให้กิน ผัดทั้งหัวฮะผัดทั้งหัว ผัดทั้งขาผัดทั้งหาง แล้วก็ <laughs> มีเมนูจากราชบุรีครับข้าวหมูแดง นี่ แล้วก็อะไรโยเนี่ย
แกง
ต้มยำอะไร
ปลาค่ะ
อันนู้นไก่ใช่ไหม
อันนี้ต้มอันนี้ต้มยำปลา
ปลาคังครับ
ปลาตะเพียงปลาคังปลาตะปลาปลา
อ่ะ พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ปลาคัง
นี่ปลาอะไร
อันนี้น่าจะต้มยำปลาอะไรไม่รู้
อ๋อปลาคัง
เออ ต้มยำปลาช่อนไหม
ปลาช่อนปลาสลิด
ต้มยำปลาช่อน อันนี้คือไก่บ้านใช่ไหม
อันเดียวอันเดียวกันครับ
ถุงเดียวกัน
อ๋อ
อันเดียวกัน
อ๋อปลาช่อน
และนั่นคือ
นี่คือเดี๋ยวทำให้เมียก่อนทำให้เมียก่อนให้เมียก่อน
ริมสุด ริมสุดเอาไข่
ทำให้เมียก่อน
ไม่เอาหมูไข่สองฟอง
เดี๋ยวก่อน หยิบไข่มา
ไม่เอาหมู
แม่หมูใช่ไหม
เอาไข่สองฟอง
เอาไข่
ไม่หยิบให้เขาว่าใครอ่ะ
ไม่ต้องกูตักเอง
เอาน้ำนี่ป่ะ
ใช่
ผมหยิบให้
นี่ครับ
ของแจ๋วอะของแจ๋วด้วยโจโยหยิบให้แจ๋วด้วย
กินไข่ปะ
แจ๋วหยิบเองก็ได้
เดี๋ยวขอหยิบเองกัน
นี่
หยิบถึงเหรอ
มาดูกันครับ มากินกัน นี่มา อามเพลงเพลงบัวหมูใช่ไหมอาม
หมูจะกินไงหมูอะ
นี่ไง อ่ะอามช่วยมา นี่เรากินทั้งขาไง แล้วก็เอามือกัด เออ
โอ้ยอามชอบ
ลุงก็เอาหางนี่แหละ นี่หาง
นี่หางเหรอ
หาง หนูเรียกกระจูเสีย
อืม
อืมล่าง
อืม
อร่อยใช่ไหม
กินดิ
ยังเหรอ
ชอบ
ฮะ
ตีนไม่เหรอโอ้โห
โอ้โหไม่ไหว
โอ้ย
ท้องท้องสู้ไม่ไหว
โอ้โห
อืมอร่อย
อืมขอบคุณมาก
อร่อย
เลยไม่มาหยิบไม่มา
ท้องสู้ไม่ไหว
เนี่ยการกินหัวหมูแบบ
กินหัวหมูแบบสเต็กเลยนะ
ไปยาก
ยังคน
อันนี้ลอง
อืมอามไหวไหม
เดี๋ยวปลุกปลาร้ามากินปลาร้า
เหมือนกินน้ำมันนะครับ
ฮะเนี่ยอร่อยใช่ได้
อร่อยดีนะเนี่ย
อืม
ข้าวไข่เนี่ย
โยขอขอส่วนหัวได้ไหมไม่ส่วนหูได้ไหม
ลองสิชอบอามชอบมากเลย
เออชอบส่วนหูอ่ะ
กินเลยกินกันเยอะๆเลย คนทำไม่ได้กินอ่ะ
ได้ไหม วิชายบอกว่าหมา
อื้อหือ
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ดีเลย อร่อยตรงกินกับพริกกับน้ำพริกอ่ะ
ไม่ใช่ได้หนู
ต้องกินมือใช่ไหม
มันหัวเราะอะไรของมัน หนูว่าเป็นหั่นใหม่ก็ได้ลูกกินไม่ได้วางไว้
กินได้ยังไม่ยังลุงยังนี่เลย
หาไก่ดิบ
อื้อหือ
อ๋ออยากหูอ๋ออยากกินหู ไม่ใช่อยากกินหูใช่ไหมหู
อ๋อหัว
อืม
กัดอยู่
อืม
เอาแหละ
โหไม่ไม่หั่นไม่เลยนะ
ขึ้นเลยนะขึ้นเลยกินโชว์ด้วย
กัดเลยกัดเลย
กัดเลยกัดเลยต้องกัดเลย
ไม่โหไม่หั่นอะไรเลยนะนี่นั่งกัดอย่างเงี้ยนะ
อืม ไอ้ไข่ตับไม่ตับอืมอร่อยมาก
อืม
อืม
เฮ้ย
ป้าย่ากินอะไรน่าอร่อย
พริกแกงอร่อยนะ
อืม
อ๋อ
เอา
อืม
เอาพริกแกงราดนะ
ป้าไอ
ยื
พริกแกงราดนะ
ไอตอนซื้อมาเขาไอไอไอหัวเนี้ยหัวหูมันขาดเขาเอาหูหมาใส่ให้
อืม
อือหือบอกก็ไม่น่ากิน
อร่อย
อร่อยอร่อย
ป้าย่ากินอะไรน่าอร่อยอยู่แล้ว อือหืออื้อหือกินแล้วทำให้คนหิวข้าวป้าย่า
อื้อหืออร่อยจริงอ่ะ
เนี่ย
อืม
ลืม
ไม่ตาย
ลืมตัวเนี่ย
อือหือเบอร์อ่ะนี่แจ๋วพูดอะไรบ้างสิจะเอาส่วนไหนบอกบอกพี่โยเขาเลยหรือเอาอ๋อจมูกจมูก
เฮ้ยจมูกอร่อยนะ
เนี่ยจมูก
เนาะอืมเอาจมูกโย
อร่อยจริง จะบอกอร่อยจริง
เดี๋ยวกินไป
หมูก่อน
จมูกอร่อย
จะเอาอะไร
กินจมูกสลัดลูก
เอาส่วนไหนแล้วนะฉันไม่ฉันไม่ไม่ตัดเอาเนี่ยบ้านชอบส่วนนี้ก็เอาเนี้ยเลย
มึงเอาอะไรเอาหูมา
เอาตีนเลย
เอาตีนมันเอาตีน
เนี่ย
เออ
มันมีโอหมูมีนี่ติดกัน
อาม หยิบเลย
อืมเอาตีนเอาตีน
หมูนี่กู
เออ
กูรู้มึงชอบกูเห็นมองนานแล้ว
อืม
เรารู้ใจด้วย แน่
เออ
แน่ไอ้
เห็น
อืม
นี่
มองนานแล้ว กินเลยนะ ต้องกินดิ
บีไม่เป็นไรนะไหนๆโยเขาก็ชมแล้วเกรงใจ
มึงเอามือนี่จับแบบอามเลยแจ๋ว
ฟันกัดเลยลูกฟันดี
แต่มันรสชาติจริงๆนะ
เออ
โอ้โหกินไปจัด
กินซุปไปเป็นไม่รู้กินบ้างไปอยากกินอร่อยมากอ่ะ
อร่อยนะ
อืม
เป็นมืออร่อย
ป้าคืนนี้เปิดให้ถึงสี่ทุ่มครึ่งนะ เพราะว่ามีครูไอเนี่ยปลาป๋องสองผีป๋องเล่าอืมอืม
อันนี้เหรอ ได้
มันแข่งกันเล่าเรื่องน่ากลัวมากเพื่อนดูนอนไม่ได้อะกลัว
ไม่ใช่หรอกหัว
น้องบีมันได้ไหมบีดูเนี่ยเออ
ข้าวกินข้าวนะ
ไม่ได้ดิมึงอะ
วันนี้เรากิน
อร่อยไหม นะ
สเต็กหัวหมูใช่ไหม
อืม
ดิน ดินไม่กับกินข้าวไปอ๋อ
สเต็กหัวหมู ฝีมือหนูเอง
ไม่เป็นไรจมูกอร่อย
มันจะรสชาติยังไง
หัวหมูอาจจะชอบกินจมูกกับชอบกินลิ้นแล้วก็กินหาง โยไหมโย
อิ่มไข่แล้ว
หืม
อิ่มไข่แล้ว
ไม่อิ่มแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาเอาน้ำน้ำข้าวนี้ลง
เอามาอะไรไหมเอาจะเอาตีนใช่ไหม
กินตีนไหมกินตีนไหมกินตีนอยู่ไหม
ตีนมีเพียบนะ เยอะมากเลย
หนูก็เอาเนื้อบ้างก็ได้ลูก ถ้าไปแทะไม่ได้ก็พอเถอะอย่าไปฝืนพี่หั่นเนื้อให้อามหน่อยดิ
เอาไว้
พูดไม่แกล้งน่ะ
เอาตีนแล้วเอาเนื้อ
เอาเนื้อหน่อยมันมันมันกินเก่ง
นี่ตีนเองเพียบอะ
เอาขาหมู
เนี่ยมันชอบขา เนี่ย
ขาไม่มีอะดิ
เนี่ยที่มันกินแหละขาหนู อร่อยครับหมูหนังอร่อย แต่หนูไม่กินหนังไงอืมเนี่ยเป็นการกินหัวหมูแบบ
ช่อน
หนูขอหั่นได้ไหมหนูขอหั่นเนื้อ
ย่าเป็นไง อย่าอย่าอย่าอันตรายมีมีดคม
พี่
เอาปลาช่อนไปทอด
อร่อย
เป็นคนยัง
กรุบ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดไลค์กดติดตามด้วยคืนนี้ปลาของสองสีสีชมพูอมรินทร์ทีวีดีสามสีนะจ๊ะคืนจะ
คืนนี้นะคะปลากระป๋องส่องเรื่องผีที่ช่องอมรินทร์สามสี่ HD นะคะสี่ทุ่มครึ่ง วันนี้ห้ามพลาดเรื่องที่คนแบบแข่งกันเล่าแล้วเล่าแบบโคตรหลอนนะคะ ต้องดูมาดูกันสนุกมากขอบคุณค่ะ。